สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เห็นป่ะแดงแล้ว ประมาณสักสองอาทิตย์ อันนี้เป็น น้ำ ประปาที่เราใส่ไว้ในกระมังนี้นะจ๊ะ แล้วก็เอาฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ที่เราทำ เอ่อพร้อมกัน เอามาเทใส่เนี่ย ใส่ไปสักหนึ่งแก้วกาแฟ แล้วคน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 คอยคนทุกวันนะจ๊ะ สองอาทิตย์เราก็จะได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้ว สาเหตุที่บอกให้คอยคนก็คือต้องคอยกระตุ้นให้เขามากินอาหาร ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่สามารถทำเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้ ซึ่งหลายคนก็เคยทำไข่ไก่ใช้ไข่ไก่อย่างเดียวก็แดงได้ แต่จะทำให้มันมีประสิทธิภาพก็ต้องเติมผงชูรสกะปิ น้ำปลาร้าก็ได้ เอาไปบำรุงต้นไม้ต้นพืชได้เป็นอย่างดีนะจ๊ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง บ้านใคร ท่อตันส้วมตันก็สามารถเอาจุลินทรีย์เนี่ยไปรดราดได้ เขาก็จะช่วยย่อยสลายทุกสิ่งทุกอย่าง บ่อปลา บ่อได้หมดเลย บ่อใครที่มีกลิ่นเหม็นเหม็นเอาตัวเขาเนี่ยแหละไป รดราดทั้งที่ตัวเขาเองก็เหม็นเหม็น พอรดราดต้นไม้รากเริกแข็งแรงแตก ยอดแตกใบ ช่วยไล่แมลงได้อีกต่างหาก ไปศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้นะจ๊ะ คือเพื่อนใหม่ๆอ่ะอาจจะยังไม่รู้ คนรักการปลูก เขาก็อาจจะยังไม่รู้ไงเพิ่งจะมาปลูกเขาก็จะไปเรียนรู้ตามช่องนู้นช่องนี้ช่องนี้ช่องนั้นเพราะฉะนั้นบ้านใครกลุ่มปลูกผักของเราอ่ะถ้าทำคลิปอะไรก็แล้วแต่ก็ทำให้คิดซะว่าทำให้คนใหม่ๆเข้ามาดู ในช่วงโควิด มีคนที่รักการปลูก ช่องใหม่ๆเกิดขึ้นมาเยอะแยะตะแปะเป็นลม เพราะในช่วงที่ โควิดระบาดหนัก ทำอะไรไม่ค่อยได้ก็อยู่บ้านปลูกผัก กินเอง นะพอพอได้ปลูกแล้วมันจะรู้สึกอะไรรู้สึกชอบมีความสุข ทีนี้ล่ะเสพติดกันเลยทีนี้ <laughs> ปลูกกันไม่เลิกอ่ะจนกว่าจะแก่เฒ่าชราเข้าใจใช่ไหม เออเนี่ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ที่ใช้หนมฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่ นะจ๊ะ ทดลองทำกันไปเรื่อยหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ เวลาใช้ได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็รดราดพืชผักต้นไม้ของเราไปมันก็จะเขียวสดงดงามแข็งแรงเลยความเขียวสดของพืชพวกเรานี่จะทำให้รู้สึกดีมีความสุขนะจ๊ะโอ้โหดูสิเนี่ย เป็นไงเป็นตะงามคักเนาะ โอ้โห งามงาม มะนงมะนาวงามหมด เนี่ยพวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพวกน้ำหมักต่างๆขยันใส่เข้าไปนะจ๊ะทุกคน ไปละเด้อ ตรวจสุขภาพร่างกายอย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยนะจ๊ะ แค่นี้นะ